สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เราจะไปนอนดูวิวภูเขากันค่ะ ใกล้ๆ เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะไปไหนกัน ตอนนี้เกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ ลุงกับป้าแล้วก็พี่ฟ้าซิ่ง เราพร้อมเดินทางไปด้วยกันแล้วค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you
พ้นปากซอยออกมานิดนึง ฝนตกเฉย แต่ดีนะคะว่าตกไม่นานค่ะ ออกหลังบ้านมาทางถนน สามสามหนึ่ง นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาออกมาถนน สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีปักธงชัย
dance, I'm in the groove.
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เรามาถึงแมคโครกบินทร์บุรีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมเสบียงกันค่ะ เย็นนี้จะได้มีของอร่อยกิน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ หลังจากที่เสบียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปกันที่สวนสุบินโฮมสเตย์ อยู่ที่นาดีปราจีนบุรีค่ะ ใกล้ๆแค่นี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ จากถนน สามศูนย์สี่ เลี้ยวขวาเข้าซอยกมแปดสิบ ซอยห้า เข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตร เจอสามแยกนี้ เราเลี้ยวขวา ตรงมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวขวาอีกที ตรงนี้จะเห็นป้ายสวนสุบิน จุดกางเต็นท์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
มาถึงแล้วนะ สวนสุบินโฮมสเตย์ ทักทายกับเจ้าของลานนิดหน่อยก็ขับรถเข้ามาด้านใน เล็งที่กางทาร์ปไว้ช่วงตรงกลางๆนะคะ จะได้เห็นวิวชัดทั่วลาน ได้ตรงนี้แหละ วิวสวยมาก ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าไฟคิดต่างหากเต็นท์ละ ห้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้เราพกเอา power box เรามาด้วย เราก็เลยไม่ได้ใช้ไฟของลานนะคะ ก็จะเสียแต่ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้น เราช่วยกันกางทาร์ปจัดของแบบรวดเร็วค่ะ ชั่วโมงเดียวเสร็จแล้ว การที่เราออกมาช่วยกันกางเต็นท์ทำกิจกรรม outdoor แทนการที่จะอยู่ในห้องแอร์ทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้าน มันก็เป็นยาชั้นดีนะคะ ทำให้เรามีความสุขค่ะ สีเขียวช่วยบำรุงสายตา ผ่อนคลายจากความเมื่อยล้า แสงแดดยามเช้าก็ยังทำให้ร่างกายเราดูดซึมวิตามินดีจากธรรมชาติ ทำให้เราแข็งแรงนะคะ กระดูกไม่พรุนด้วยค่ะ
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in.
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า เข้ามาก็มีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้นะคะ นี่ห้องน้ำเป็นแบบนี้เลย หนึ่ง สอง อันนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น้ำแรงดีค่ะ น่าจะอาบสบายอยู่ รอบนี้ลุงปูที่นอนให้นอนด้วย สงสัยจะนอนหลับฝันดีแน่นอน
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจได้เบิกบานหากในใจก็ต้องมีความวุ่นวายหากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุขกับการหยุดไขว่คว้าหยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วยังไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ต้องตาพากันไป มึงกับป้าพากันไป มึงกับป้าพากันไปโอ้ โอ้ หากในใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุขกับการหยุดไขว่คว้า หยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ ต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามความงามของธรรมชาติ
สี่โมงกว่าได้เวลาเตรียมมื้อเย็นกันแล้วค่ะ ลุงหุงข้าวสวยก่อน โอ้โห ข้าวสวยเรียงเม็ดสวยเลยนะคะ กะว่าประมาณหนึ่งกระป๋อง เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ระอุ มันก็จะพอดีพอดี กับข้าวตอนเย็นวันนี้ก็จัดเป็นเมนูต้มผักกาดกระป๋อง เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเป็นต้มผักกาดซอง หมูสับ ตานกพิราบอะนะคะ ก็จะออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยๆ หวานนิดๆ กำลังดีค่ะ
กลับบ้านพากันไป ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
อีกเมนูที่ลุงทำอร่อยสุดๆไปเลยก็คือกระเพราเนื้อสับ แบบเผ็ดแซ่บแบบของป้านะคะ ก็คือพริกแค่สามเม็ดแค่นั้นค่ะ แล้วก็ที่เน้นๆเลยก็คือต้องมีกระเทียมสดโรย มีใบกระเพรานี่เรียกว่าใส่กันแบบจุกๆแน่นๆนะคะ ถึงจะหอม
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่ปากบานหากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความ ความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนความสุขเก็บได้จากข้างทางหมอกจางจางต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำทะเลภูเขา กับความงามที ไม่ต้องตกแต่งอะไร ได้ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ลุงกับป้าพากันไป
ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป
ข้าวหวานอิ่มแล้ว ละครก็จบแล้ว สามทุ่มครึ่งเข้านอนดีกว่า ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก องศา ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ Morning ค่ะ ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบเก้านาที เมื่อคืนฝนไม่ตก แต่ก็ได้หมอกฉ่ำๆเลย อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง องศา อารมณ์แบบว่าถูกหมอกวิ่งชนปะทะร่างเข้าไปเต็มๆ ตอนนี้นะคะ ลุงอ่ะตื่นมาแล้วทีนึง แล้วกลับเข้าไปนอนต่อ ไอ้เราแล้วก็รอไปเถอะค่ะ เดี๋ยวเขาตื่นอีกทีนึง แล้วเราค่อยกินข้าว ต้องรอพ่อครัว
ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุขกับการไขว่คว้าหา ความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ จึงไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ไป ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป
เจ็ดโมงครึ่ง ลุงตื่นมาทำโจ๊กหมูสับใส่ไข่ใส่กุ้งให้กิน วันนี้ออปชั่นครบมากเลย
สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้อง ร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา กับป้าพากันไป
ป้ามองวิวไปแบบไม่ได้เจตนานะคะ แต่ก็สังเกตเห็นว่าแต่ละเต็นท์เนี่ยก็เห็นมีแต่พ่อครัวค่ะ ที่เป็นคนทำกับข้าวให้ ก็เลยมานึกได้ว่า เอ่อ อยากจะแนะนำสาวโสด ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแฟนเนี่ย ก็เลือกคบคนที่ชวนเราไปกางเต็นท์แล้วก็ทำอะไรให้เราได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือจะดีที่สุดเลยค่ะ พูดไปยังไม่ทันขาดคำ หันมาอีกที ลุงก็เพิ่มเติมเมนูเป็นเบอร์เกอร์แฮมชีสกับกาแฟด้วย แม่ อะไรมันจะอิ่มอร่อยเบอร์นั้น
ของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา กับป้าพากันไป ป้าพากันไป
อิ่มแล้วก็ผึ่งพุงกัน เมาท์มอยกันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ต้องมีสาระ ก็ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงได้เวลาเก็บของกันละ ลุงบ่นว่าอยากกินส้มตำไก่ย่าง ถามเราว่าแถวเนี้ยมีร้านไหนอร่อยมั่ง แล้วเราจะรู้ไหมล่ะคะ ก็มาด้วยกันนี่แหละค่ะ อีป้าก็ต้อง search หา เจอร้านทางผ่านร้านหนึ่งน่าสนใจ ก็เดี๋ยวลองแวะดู ไก่ย่างสืบสิริ ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี จากตรงนี้ไปก็ ยี่สิบเจ็ด กิโลเองใกล้ๆ แล้วก็อยู่บนถนน สามศูนย์สี่ ที่เป็นทางผ่านของเราด้วยไก่ย่างสืบสิริ
นี่ไง
ทุ่งโพ หนึ่งร้อยเมตร นี่มีป้าย ใช่เปล่าเนี่ย สงสัยจะใช่ตรงรถจอดนั่นแหละ
ไม่ใช่
นั่นไงใช่ด้วยไก่ย่างสืบสิริทุ่งโพ
คุณมาถึงแล้ว
อ้าว เลยแล้วเฉย ไม่เป็นไร เราก็ไปยูเทิร์นกลับมาอีกรอบนึง แล้วทีเนี้ยไม่พลาดเข้าซอยถูกแล้ว ร้านนี้จะอยู่หลังร้านเชนเกษตรฮาร์ดแวร์ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด ขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่าง จะเป็นไก่บ้านที่ย่างให้หนังกรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อมเข้ามาบรรยากาศร้านดีๆค่ะ พนักงานอัธยาศัยก็ดีมากเลยต้อนรับอย่างเต็มใจ แล้วก็ยิ้มละไมสุดๆไปเลยค่ะ มาสองคนสั่งอาหารไปสี่เมนูนะคะ ก็สั่งกันเรื่อยไปไม่รู้จะกินหมดไหม ช่วงรออาหารเนี่ยเราก็มาดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำก็แบ่งแยกเป็นชายหญิงสะอาดสะอ้านมาก มีสบู่ล้างมือแล้วก็มีผ้าเช็ดมือทิชชู่ให้ครบเลยอาหารหน้าตาดีทุกจานไม่ว่าจะเป็นส้มตำตับหวาน แล้วก็หมูกรอบจิ้มแจ่ว ข้าวเหนียวก็นุ่มหนึบกำลังดี แล้วก็ผสมข้าวเหนียวดำมาให้ด้วย ไก่ย่างก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือที่เนี่ยเป็นไก่บ้านย่าง หนังกรอบ รสชาติกลมกล่อม ร้านนี้แนะนำค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาถนนเส้นนี้ก็ขอแนะนำร้านนี้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขเช่นกัน เก็บความสุขกลับบ้านให้เต็มหัวใจ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ